อ๋อแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงโซน tower ของกุญแจหน่อยไหมครับ ในโซน tower เราจะคล้องกุญแจกัน คนเกาหลีเขาจะมาคู่รักพาคู่รักมา ถ่ายรูปกันคล้องกุญแจ ไปข้างบนต่อ
ถ้าไม่รีบลุกพี่จะขอถ่ายรูปด้วยนั่นน่ะ
ร้อน
เฮ้ยขวางทางเขาเปล่า
ตามมาข้างบน ข้างล่างครับ
ถ่ายเองอะ นี่น่ะ
สวยอยู่ข้างบนดูข้างล่างโซ แม่น้ำฮัน ฮันนโซแม่น้ำฮัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเกาหลีครับ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเกาหลี เห็นหมดโซ รอบๆโซ ตามมา นี่ก็จะเจอทางขึ้นครับมีทางขึ้นข้างบนที่หนึ่ง มาตามมา ตามมาขึ้นบันได ขึ้นบันไดมา อ๋อแผงกำแพงของเกาหลี ตามมาครับตามมาตามมา
เอาเลย
โซนนี้จะเป็นโซนของกำแพงของเกาหลีนะครับเป็นกุญแจร้อย ร้อยกุญแจร้อยครับกุญแจทั้งนั้นเลย ใกล้หมดเลยครับดูมาตามมาตามมา คิดถึงเมืองไทย <laughs> ตามมา อันนี้เป็นพวงเป็นพวง โอ้โหประมาณหลายล้านพวง เยอะมาก <laughs> ครั้งหนึ่งที่เคยมาก็เขียนที่ระลึกไว้ เขียนอะไรไว้ รักใคร เขียนไว้
민재야, 엄마 옆에 앉아.